House View ประจำวันที่ 7 พฤษภาคม 2025 ตลาดหุ้นจีนกลับมาเปิดบวกอีกครั้งหลังช่วงวันหยุดแรงงาน ตอบรับบรรยากาศเชิงบวกจากความคืบหน้าในการเจรจาการค้ากับสหรัฐ และข้อมูลการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวจีนที่เติบโตถึง 8% เมื่อเทียบรายปี อย่างไรก็ตามภาพเศรษฐกิจโดยรวมนั้นยังไม่ได้ส่งสัญญาณดีอย่างชัดเจนเท่าที่ควร จึงแนะนำให้ลงทุนในอุตสาหกรรมกลุ่มเทคโนโลยีที่เป็นแรงขับเคลื่อนใหม่ของเศรษฐกิจจีนอย่างเช่น AI รถยนต์ไฟฟ้า EV และพลังงานสะอาด ที่ได้รับการสนับสนุนจากนโยบายภาครัฐ และมีการปรับโครงสร้างซัพพลายเชนให้พึ่งพาตัวเองได้มากขึ้นค่ะ ส่วนในฝั่งของสหรัฐนั้น ตลาดหุ้นปรับตัวลงโดยเฉพาะกลุ่มเฮลท์แคร์ เนื่องจากมีข่าวว่าทรัมป์อาจจะเรียกเก็บภาษีนำเข้ายาเพิ่มเติม ขณะที่ทางรัฐมนตรีคลังสหรัฐระบุว่าจะเข้าพบกับตัวแทนทางฝั่งจีนในช่วงสุดสัปดาห์นี้ที่สวิตเซอร์แลนด์ เพื่อเข้าหารือเกี่ยวกับสงครามการค้าและหวังว่าการประชุมนี้อาจจะนำมาซึ่งความขัดแย้งที่ลดลงค่ะ ส่วนในด้านของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนั้นนะคะ พบว่ายอดขาดดุลการค้าในเดือนพฤษภาคมสูงสุดเป็นประวัติการณ์ค่ะ เนื่องจากมียอดนำเข้าที่เร่งตัวขึ้นก่อนนโยบาย tariff ของทรัมป์นั้นจะถูกบังคับใช้ในเดือนเมษายน ทำให้ GDP ในไตรมาส 1 ปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยหดตัวลงนะคะ อีกทั้งยังมีมุมมองในระยะข้างหน้าของเศรษฐกิจสหรัฐที่มีแนวโน้มเปราะบางต่อเนื่อง เพราะการทำ forward buying ที่อาจจะชะลอตัวลงในระยะข้างหน้าค่ะ มาอัปเดตผลประกอบการบริษัทที่สำคัญอย่าง AMD กันบ้างนะคะ งบออกมาถือว่าดีกว่าคาดค่ะ ยอดขายไตรมาส 1 เพิ่มขึ้น 36% เมื่อเทียบรายปี โดยรายได้จาก Data Center ที่เป็นตัวหนุนสำคัญนั้นเติบโตกว่าคาดถึง 57% อีกทั้งมุมมองปีนี้ยังเติบโตแข็งแกร่ง แม้จะเผชิญกับแรงกดดันจากการกีดกันการส่งออกค่ะ